สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีกับอาจารย์มี่เพียนนะคะ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า เมื่อใดก็ตามที่เรารักษาพลังงานดีๆของเราเอาไว้ สิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะ เหลืออีก 7 วันสุดท้ายก่อนหมดเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่เพื่อดูกันว่า 7 วันสุดท้ายนี้เราจะมีโชคมีลาภหรือว่ามีความโชคดีทางด้านใดบ้างที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ 7 วันสุดท้ายแห่งความโชคดีมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้รับความโชคดีในเรื่องอะไรบ้าง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกไพ่เลยค่ะ
พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เน้นทางด้านความเมตตา การช่วยเหลือเกื้อกูลและก็โชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเลือกคนที่มีบุญสัมพันธ์กับท่าน ถ้าท่านใดเห็นแล้วรู้สึกชอบต้องตาต้องใจท่านอาจจะเป็นเจ้าของ ขอให้ท่านติดต่อมาโดยตรงนะคะ สาธุบุญค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าความโชคดีของคุณนะคะ 7 วันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ใบแรกได้เป็น Queen of Wands วันนี้เราจะใช้ไพ่กัน 4 ใบเนาะ Nine of Swords Three of Swords และใบสุดท้ายนะคะได้เป็น Ace of Cups ดูนะคะว่าภายใน 7 วันนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะโชคดีนะคะ โดดเด่นนะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ใครที่เคยผิดหวังในเรื่องงานนะคะ บางคนอาจจะว่างงานตกงานหรือว่ารอคอยงานอะไรบางอย่างอยู่นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและก็โดดเด่นมากในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ช่วงเวลานี้นะขอให้คุณรักษาพลังงานในใจของคุณเอาไว้นะคะ ใครที่เครียดมากๆนะคะ พยายามรักษาใจนะคะ เครียดไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรให้ดีขึ้นได้นะคะ แล้วสุขภาพกายสุขภาพใจเราก็จะเสียไปด้วย 7 วันสุดท้ายก่อนหมดเดือนสิงหาคมนี้นะคะ สิ่งที่คุณเคยผิดหวังเนี่ยคุณก็จะได้ดั่งใจนะคะ สิ่งที่คุณเพียรพยายามมาไม่ได้เสียเปล่าไปไหนนะ โดยเฉพาะหน้าที่การงานนะคะส่วนใครที่เป็นโรคนอนไม่หลับนะคะ หรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอพยายามรักษาร่างกายเราให้แข็งแรงไว้นะคะ งานจะมาพร้อมกับใจเราที่มีความสุขนะคะ สรุป 7 วันสุดท้ายภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณจะได้รับความโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ อย่าเครียดนะคะ ความเครียดเนี่ยไม่ได้ช่วยให้แก้ปัญหาอะไรได้ดีขึ้นนะคะ นอกจากเสียสุขภาพกายแล้วก็ยังเสียสุขภาพใจด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 7 วันสุดท้ายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณจะได้รับความโชคดีทางเรื่องอะไรนะคะ ใบแรกได้เป็น The Devil เรื่องอะไรเอ่ย The Chariot Nine of Pentacles แล้วก็ Two of Pentacles โชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานและก็การเงินค่ะ ส่วนการเงินเนี่ยโดดเด่นมากนะ ใครที่รู้สึกว่าท้อแท้เหนื่อยใจสู้มาซะจนแบบไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วอดทนมาก็มากแล้ว พึ่งพาตัวเองมาก็สุดๆแล้วเนี่ย ดิ้นรนมาจนทุกวิถีทางแล้วเนี่ยจะมีอะไรดีขึ้นมาบ้างนะคะ บอกเลยค่ะ โดดเด่นนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานและก็การเงินนะคะ โดยเฉพาะการเงินนะคะ โชคลาภถามว่ามีไหมมีค่ะ การเงินแล้วก็โชคลาภจะเข้ามานะคะ เพื่อให้คุณนะหมุนเวียนเงินได้มากขึ้นนะเป็นโชคลาภก้อนเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะ คนที่เลือกไพ่กองนี้อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นนักสู้แต่บางทีนักสู้ก็เหนื่อยเหลือเกิน ท้อแท้หมดไฟแล้วแต่ตอนนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าการเงินของคุณขึ้นมานะคะ โชคลาภทางด้านการเงินเข้ามานะคะ แม้ว่าจะไม่มากนะ แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะคะ คนกองนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภและลาภลอยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็ยังพอให้เข้ามาได้อย่างชื่นใจนะคะ อะไรที่เราเหนื่อยเราก็พักได้นะคะ แต่ว่าพักแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาลุยต่อนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 7 วันสุดท้ายก่อนหมดเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณจะมีโชคดีทางด้านใดบ้างนะคะ ใบแรก The Fool ต้องไม่เครียดนะ พลังงานคุณอะ ว้าว Six of Pentacles ไม่เครียดแล้วเงินจะมาพลังงานคุณนะ โอ้โห Ace of Cups และสุดท้ายนะคะ Nine of Wands บอกแล้วของคุณนะ เงินจะมาถ้าคุณมีความสุขนะ คุณไม่เครียดยิ่งเครียดเท่าไหร่นะ รับรองได้ว่าพอเครียดแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้มระเนระนาดหมดเลย เพราะว่าไม่ยอมทำอะไรเลย เพราะว่าใจคุณนะเวลาที่เครียดนะ ทำอะไรไม่ได้หรอกทิ้งหมดแหละ แก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเครียดนะ เงินไม่เข้านะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะ 7 วันสุดท้ายนะคะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขเล็กๆ ภายในบ้านของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเครียดอย่างที่บอกว่ามันบล็อกทุกอย่างเลย สิ่งดีๆจะเข้ามาไม่ได้เลยนะคะ ถ้าถามถึงความโชคดีนะ ใน 7 วันนี้ของคุณนะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของความสุขนะคะ บางคนอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งเจอคนที่รู้ใจนะคะ มาเจอกันแล้วสามารถช่วยเหลือคุณได้ หรือว่าทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้นะคะ ถ้าถามว่าคนกองนี้จะได้รับความโชคดีในเรื่องอะไร โดดเด่นในเรื่องของกัลยาณมิตรค่ะ การที่เราได้เจอเพื่อนดีๆสักคนเป็นเรื่องที่หายากนะคะ ถ้าคุณได้เจอแล้วก็ขอให้คุณรักษามิตรภาพนั้นไว้ให้ดีที่สุดนะคะ มาด้วยแรงบุญแรงกุศลชีวิตเราดีขึ้นชีวิตของเขาก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีและก็มีความสุขนะคะ